สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ เวลาขณะนี้ก็ 6 โมงแลงแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง ป้าก็ให้อาหารน้องไก่นะคะ แล้วก็จะกลับนะคะ กลับบ้าน ป้าอรก็ให้หัวอาหารนะคะ หัวอาหารแล้วก็ข้าวปลายนะคะ ข้าวปลาย นี่ก็ นี่นะคะ ป้าอรให้อาหารน้องไก่แล้วป้าอรก็เตรียมจะกลับแล้วนะคะ คุณ FC ก็เตรียมจะกลับแล้วนะคะ เพราะว่าก็ได้เวลาแล้วต้องกลับบ้าน เดี๋ยวค่อยออกมาใหม่นะคะ ก็ถือว่าเตรียมกลับแล้วนะคะ คุณ FC ก่อนกลับก็จะแวะไปดูผักก่อนนะคะ ผักแคก่อนนะคะ ผักแค โอ้ ตรงนี้ป้าออนก็ห่อไว้อยู่นะคะ ฝรั่ง ป้าออนก็ลืมนะคะ นี่นะคะ ก็ลูกยังเขียวอยู่ ก็ปล่อยไว้ก่อนนะคะ คุณ FC เดินดูผักก่อนนะคะ ทุกท่าน โอ้ ดอกแคนะคะ ดอกแค เดี๋ยวเก็บดอกแคไปฝากย่าพาก่อน นู่นนะคะ อยู่ข้างบนนู่นนะคะ สูงมากเลย สงสัยจะได้ก่องลงมานะคะ คุณ FC ดอกแคนะคะ ดอกแค อ๋อ อยู่สูงจริงๆ เลย ป้าออนก็คงก่องไม่ถึงนะคะ คุณ FC วันนั้นป้าออนก่องลงมานะคะ ก็หักไปก้านหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ก่องลงมาก็หักเลย ดอกแคอยู่ข้างบน เอาไม่ถึงนะคะ เดี๋ยวหาไม้มาสอยก่อนนะคะ คุณ FC